สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft กันนะครับ เราก็จะเล่นเซิร์ฟนี้แหละนะนี่เซิร์ฟบ้านริมน้ำเรานะครับผม EP นี้ EP 4แล้วนะ นะครับผมก็ใครยังไม่ได้กดไลค์กดใจกดแชร์ไม่ใช่กดใจกดใจไม่มี กดไลค์กด dislike ไม่ใช่กดไลค์กดไลค์กดไลค์กด subscribe กันด้วยครับฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยเด้อ เนี่ยต่ออย่างนี้เนี่ย ทำบ้านเป็นหรือเปล่าวะเนี่ย ต้องทำอย่างนี้ นี่เป็นโอ้ ว้าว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  เฮ้ยไก่ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าอิ่มอร่อย อิ่มแน่นอน แพงเวอร์ ต่อไปทำหลังคา โอเคนั่นแหละ ทำหลังคานะครับไม่ใช่ชั้น3นะครับ หลังคา ดีมา หลังคาบ้านแบบว่ามินิมอล มินิมอลมินิมอล มินิเมาส์นะมินิเมาส์มิกกี้เมาส์ โยธอะไรอะจะร้องเพลงให้มันติดลิขสิทธิ์จนได้อะ โอ้ โอ้ สตีฟ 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 สตีฟนั่นแหละ สตีฟของแท้ ไม้หมดทำไม้หมด ทำไม้เพิ่มมัน สแลบเนี่ยเราก็ต้องใช้นะครับในการทำบ้านเหมือนกันเราก็ต้องใช้เหมือนกันนะในการทำบ้านอะสแลบอะ บั๊กครับ โอเคครับ อุ้ย มาบั๊กอะไรตอนนี้ เฮ้ย ว่าแล้วมันต้องบั๊กนะครับ ก็ เอาแคปรูปไป โอเคครับ ก็สั้นมากคลิปนี้ โอ้โห ไม่ได้เลย ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ก็คงเหลือแค่ตำนานแล้วนะครับ บ้านนี้ บ้านริมน้ำอันสวยงามนะครับ ก็คงเหลือแค่ตำนานนะครับ ครับ เดี๋ยวหนูไปช่วย เพราะว่าหนูไปช่วยอยู่แป๊บนึง ก็คงเหลือแค่ตำนานนะครับ บ้านนี้นะครับ บ้านริมน้ำอันแสนสวย ก็คงเหลือแค่ตำนานแล้วนะครับ ก็คงจะไปไหนไม่ได้แล้ว เพราะมันกดอะไรไม่ได้เลยนะครับตอนนี้ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เซฟ ผมขออนุญาตเซฟนะ เพราะว่าผมยังไงมันก็ต้องเซฟอะ เพราะว่าผมก็อยากเซฟไว้เป็นที่ระลึกอะนะครับผม